ไปสอบถามกับทางด้านคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดถึงทิศทางของราคาทองคำวันนี้กันสวัสดีค่ะคุณพรรณงามคะ
สวัสดีค่ะ คุณเมธินี
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำนั้นพักตัวลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวทิศทางของวันนี้คุณพรรณงามมองไปว่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะ ก็ หลังจากที่ร่วงหลุดแนวรับลงมาหลายระดับนะคะตั้งแต่
ค่ะ
เส้น moving average 200 วันนะคะบริเวณ 1,285 นะคะ แล้วก็หลุดแนวรับ 1,270 ลงมาเนี่ยทิศทางก็เป็นขาลงนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่ราคาทองคำร่วงลงมาก็เนื่องจากค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ ขอโทษนะคะค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ
แข็งค่าค่ะ ค่ะ
นี่ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเงินยูโรเนี่ยมันอ่อนค่าลงมามากนะคะ เนื่องจากว่า ในวันที่ 4 กันยายนนี้นะคะ ก็จะมีการประชุมธนาคารกลางยุโรปนะคะ ซึ่งนักลงทุนก็มีการคาดว่าทางธนาคารกลางยุโรปอาจจะมีการ เพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรอ่อน แล้วก็ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ส่วนประเด็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ ก็เริ่มมีมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ราคาทองคำไม่รับข่าวเชิงบวกในประเด็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ
ค่ะมีโอกาสไหมคะคุณพรรณงามคะที่จะสามารถ rebound กลับมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆแบบนี้
ค่ะ คือ indicator ก็อย่าง RSI ก็เข้าเขต oversold แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ
ค่ะ
rebound ได้นะคะ แต่ก็คือในตอนนี้มันเมื่อมันเป็นขาลงชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
คือนักลงทุนก็รอ short อยู่นะคะ เมื่อ rebound ขึ้นมาก็อาจจะ rebound ได้เพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็จะ
ค่ะ
short ซ้ำลงไปนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยอ่อนตัวลงมาได้อีกนะคะ
แบบนี้แนะนำกลยุทธ์ในการลงทุนสำหรับนักลงทุนยังไงดีคะในช่วงนี้
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ 1,260 นะคะ แล้วก็ 1,250 แนวต้านที่บริเวณ 1,273 แล้วก็ 1,285 นะคะ เนื่องจากว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะคะ เราก็ให้เปิด short นะคะ เมื่อราคา rebound ขึ้นมาหรือว่าดีดตัวขึ้นมานะคะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณพรรณงามคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางด้านคุณพรรณงามให้แนวรับสำหรับราคาทองคำไว้ที่ 1,260 เหรียญแล้วก็แนวต้านนะคะให้ไว้2ตัวนะคะไว้ที่ 1,273 แล้วก็ 1,285 เหรียญไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดสำหรับ spot gold นะคะราคาทองคำในส่วนของตลาดโลกล่าสุดนะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นไป1ดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวที่ระดับ 1,266 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนทางด้านบ้านเรานะคะทองแท่งล่าสุดนะคะราคาล่าสุดตอนนี้นะคะอยู่ที่ 19,350 บาทนะคะวันนี้ลงไป 100 บาทค่ะส่วนทางด้านทองรูปพรรณนะคะล่าสุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,900 ขออภัยค่ะ 19,750 บาทนะคะลงไปเช่นกัน 100 บาทค่ะ